1. ระบบนิเวศที่หลากหลายป่าชายเลนมีระบบนิเวศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพที่สูง มีทั้งพื้นที่ที่แห้ง พื้นที่ที่เปียก และพื้นที่ทางทะเล ทำให้สร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับชนิดของสัตว์ และพืชที่แตกต่างกัน 2. อากาศที่แปรปรวน ป่าชายเลนตั้งอยู่ใกล้ทะเลที่มีผลกระทบทางทะเลที่มีลม และการเปลี่ยนแปลงทางอากาศมีฝนตกเป็นระยะระยะ และมีอากาศที่ชื้นเหนื่อยทำให้มีการเปลี่ยนแปลงทางชีวภาพอย่างต่อเนื่อง
3. ระบบทางน้ำที่แปรผัน ป่าชายเลนมีระบบทางน้ำที่หลากหลาย รวมทั้งคลอง แม่น้ำ และทะเลน้ำจากทะเลนำเข้ามาในบริเวณป่าชายเลน สร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับสัตว์และพืชทางน้ำ 4. ความหลากหลายของทะเลทะเลในบริเวณป่าชายเลนมีความหลากหลายทางชีวภาพที่มากมีปลาที่สวยงาม สัตว์น้ำที่น่าสนใจและปะการังที่เป็นที่อยู่ของชีวิตทะเลที่ไม่ธรรมดา 5. สภาพแวดล้อมที่ไม่ได้รับผลกระทบมากป่าชายเลนมีบางส่วนที่ไม่ได้รับผลกระทบจากกิจกรรมมนุษย์มากนัก นั่นทำให้สามารถรักษาความสมดุลทางนิเวศและการหลบหลีกจากการทำลาย